Welcome to Sky Plants. Wow!
โอเคค่ะ นี่คือไรแดงนะคะ เขาจะทำให้ใบของเราค่ะ เป็นแบบจุดๆแบบนี้เลย ใบบอนของเรานี่นะคะ ก็คือเขาจะไป กิน ทำลาย ใบของเราแบบนี้เลย สังเกตง่ายๆ เขาจะเป็นแบบใหญ่ๆ ใหญ่คล้ายๆใยแมงมุมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นใยเลย ซึ่งถ้าดูดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองซูมให้ดูนะ เขาจะเดินเห็นไหมเนี่ย เขาเดินอยู่ เนี่ยค่ะ เดินอยู่ยัวเยียไปหมดเลย นี่คือไรแดงนะคะ ตัวร้ายเลย โอเคค่ะ นี่คือไรแดงนะคะ ที่ เป็นศัตรูตัวฉกาจเลยของต้นไม้ตระกูลบอนของเรานะคะ เขาจะอยู่ตามใบเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ จะอยู่กับใบบอนของเรานี่แหละ ถ้าเราเห็นใบบอนของเราแบบรู้สึกสีซีดๆเนี่ย สีประหลาดประหลาดละซีดซีดซีดลง ซีดลงเนี่ย เราแล้วก็เหมือนมีใยแมงมุมนะคะ ตรงนี้เขาจะมีใยใหญ่ ถ้าเราได้ซูมดูใกล้ๆแล้วนี่ เขาคือไรแดงทั้งนั้นน่ากลัวมากเป็น แล้วคือแบบลามไวมากนะคะ ลามไปโดนของ ต้นอื่นไวมาก เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวของเราก็คือแบบต้องตัดใบนี้ทิ้งแล้วเอาไปเผาหรือเอาแบบไปใส่ถังขยะไกลๆเลย หรือไม่ก็เราก็ต้องพ่นสารเคมีนะคะ ที่เขานิยมกันก็คือออทูสนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะว่า เป็นประมาณไหนแบบไหน เราต้องไล่ฉีดหมดเลย ใบนี้ก็ต้องตัดทิ้งนะคะ